8-9 ปีหนี้ครัวเรือนเพิ่มขึ้น 8-9 ปีคนจนเพิ่มขึ้นลุงตู่ผิดแล้วครับลุงตู่ผิดแล้วครับที่มึงใช้เงินกันไม่เป็นมึงก็โทษลุงตู่ ลุงตู่ผิดแล้วครับการที่ลุงตู่แจกไปแล้วให้คนละครึ่งก็แล้วเงินสวัสดิการก็แล้วถามว่ามึงเอาเงินไปทำอะไรกันครับ บางคนเอา 5,000 ไปต่อยอดธุรกิจบางคนเอาคนละครึ่งไปใช้ในทางที่มันเกิดประโยชน์เขาก็เซฟเงินตัวเองได้บางคนทำธุรกิจชิบหายเองมาโทษลุง โอเคไม่เป็นไรมึงชอบยุคนี้ใช่ไหม ไม่เป็นไรมึงจงภูมิใจกับยุคเศรษฐีไปแล้วกัน เพราะมันคือยุคเศรษฐีจริงๆพี่ยุคเศรษฐีคืออะไรคือยุคที่เราต้องใช้ของแพงนะฮะคือยุคที่คือเศรษฐีคนไฮโซเขาไม่ใช้ของถูกกันหรอก ด่าลุงตู่ว่าเอ้ยลุงตู่โง่อย่างงู้นอย่างนี้นะครับบอกให้ทุกคนไปเลี้ยงไก่บอกให้ทุกคนไป เลี้ยงปงเลี้ยงปลานู่นนี่นั่นทุกวันนี้เป็นไงอะ ทุกวันนี้เป็นไงอะไข่ราคาเป็นไงอะ มึงเชื่อลุงตู่เลี้ยงไก่ตั้งแต่ตอนนั้นมึงเก็บไข่กินสบายแล้ว มึงขายไข่ได้สบายๆแล้ว บอกให้พอเพียงเสือกบอกว่ากูเป็นคนไม่พอเพียงกูเป็นคนฟุ้งเฟ้อกูอยากได้อยากมีเรื่องของมึง มึงก็ตามรอยโน้ตอุดมไปแล้วกัน กูไม่พอเพียงนู่นนี่นั่นมึงไม่เป็นไรมึงไม่พอเพียงก็มึงก็ไม่ต้องบอกให้คนอื่นห้ามพอเพียงเพราะอะไรเดี๋ยวมันจะชิบหายกันหมดไง นี่คือวิบากกรรมที่มึงต้องรับไงนี่คือสิ่งที่มึงต้องรับไงนะครับโครงสร้างต่างๆที่มันเกิดขึ้นถามว่าประชาชนได้อะไรถามว่าประชาชนเคยรู้เรื่องหรือเปล่า ก่อนที่จะถามว่าประชาชนได้อะไรประชาชนเคยไปศึกษาหาโอกาสหรือเปล่านะครับต่อให้แลนด์บริดจ์แม่งเกิดขึ้นมาถ้ามึงไปนั่งดูเรือเข้าเรือออกดูเรือเข้าเรือออกมันก็ไม่รวยขึ้นหรอก นะครับมึงบอกว่าอุ้ยอย่าสร้างเลย SEC มันเป็นเอื้อต่างคนต่างด้าวนู่นนี่นั่นมึงถามหรือยังว่ามึงถามตัวเองให้ได้ก่อนว่าทำไมเขาถึงเลือกต่างด้าวเพราะอะไรเพราะมึงไม่ทำไง มึงไม่ทำไงนะครับถ้ามึงทำเขาก็ไม่เลือกต่างด้าวหรอกถ้ามึงไปสมัครงานพร้อมกับตำแหน่งเดียวกับต่างด้าวนู่นนั่นแพงกว่าเขาก็ซื้อคนไทยแต่มึงไม่ทำไงพอมึงไม่ทำเขาต้องไปซื้อต่างด้าวแต่คำถามคือเมื่อต่างด้าวเป็นแรงงานมึงก็อัพตัวเองให้เป็นเจ้าของแรงงานสิ มึงก็อัพตัวเองให้ขึ้นไปนั่งบนออฟฟิศสิ สลิมชอบเรื่องไร้สาระประเทศอื่นเขาพัฒนาแล้วมึงรู้ไหมว่าประเทศไทยพัฒนาด้านไหนบ้างมึงไม่รู้มึงอย่ามาด่าว่าสลิมชอบเรื่องไร้สาระ ที่กูพูดไปโรงเรียนกำเนิดวิทย์มหาลัยวิทย์เทคที่อยู่ในวังจันทร์วัลเล่เขต EEC มึงรู้ไหมว่ามีอะไรบ้างแล้วมึงรู้ไหมว่าประเทศไทยมีวิศวกรรมรถไฟฟ้าความเร็วสูงมีคณะใหม่ให้เรียนมึงรู้ไหมเรื่องพวกนี้มันเรื่องไร้สาระเหรอถ้ามึงฟังดีๆมึงก็จะได้ประโยชน์ในการไปวางรากฐานให้กับลูกมึงถ้ามึงมีลูกนะแต่เมียมึงคงไม่เอามึงอะนะฮะมึงยังแยกว่าเรื่องไร้สาระกับเรื่องมีสาระคืออะไรคือต้องแก้นิรโทษกรรมหรือไง นะฮะคือต้องแก้กฎหมาย112หรือไงเรื่องมีสาระของมึงอะหรือยังไงหรือต้องทำให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยแล้วยังไงต่อมึงแก้กฎหมายให้คนด่ามากขึ้นแล้วยังไงต่อ หรือยังไงเหมือนมึงพูดมาสินะหรือต้องดันโสเภณีเสรีหรือยังไงครับ นะฮะด่าสลิ่มเต่าล้านปีแต่ไม่เคยรู้ว่าความเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยไปทิศทางไหนบ้างนะครับนะฮะก็โง่ไปเหมือนเดิม